สวัสดีครับนักเรียนครูทำคลิป สำหรับทบทวนในเรื่องของ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวของม หนึ่งนะครับเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็เริ่มจากโจทย์ง่ายๆนี่เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับก็ฝากด้วยนะครับครูไม่ได้ลงเป็นเวลาที่แน่นอนก็คือแล้วแต่เวลาที่มีว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นใครอยาก เรียนอยากศึกษาก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งครูก็คูณไขว้ได้เลยนะครับอันนี้อย่างเริ่มจากอันง่ายๆก่อนนะคูณไขว้ไปก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบสามด้านนี้ก็เจ็ดเอาไปคูณหนึ่งก็ได้เจ็ดเลยในใจนะครับเป็น สอง เอ็กซ์ ฝั่งนี้ก็เป็นเจ็ดบวกสามเขียนให้นะต่อไปจะไม่เขียนให้แบบนี้นะครับคือ คือจะรวบบ้างนะครับอ่ะอันนี้ต่อไป x เดียวก็เป็นสิบส่วนสองซึ่งได้เท่ากับห้านั่นเองเร็วได้นะครับไม่เป็นไรนักเรียนค่อยมามาหยุดดูเอาสำหรับคนที่ไม่ทันนะครับต่อไปข้อที่สองข้อที่สองนะครับครูจะจัดการด้วยการ ไอตัวฝั่งนี้ มาลบนะครับสามเนี่ยเอามาลบฝั่งนี้นะครับในใจนะอันนี้ในใจแล้วนะก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวกสองหารด้วยห้าด้านนี้ก็จะเหลือสี่ต่อไปก็เอาห้าคูณไขว้ไปในใจนะครับได้กลายเป็น สาม เอ็กซ์ บวกสองเท่ากับยี่สิบต่อไปสองก็ย้ายไปลบในใจแล้วนะครับก็เป็น สาม เอ็กซ์ นะครับเอาสองไปลบยี่สิบนะเป็นสิบแปด x ก็ เอา สามหารทั้งสองข้างนะครับก็จะได้เป็นสิบแปดหารด้วยสามซึ่งมีค่าเป็น หกนั่นเองตอบหกนั่นเองข้อนี้นะครับต่อไปข้อที่สามนะครับข้อที่สามนี่ครูเอาลบเจ็ดหารทั้งสองฝั่งนะจากโจทย์อยู่จากโจทย์ที่มีอยู่นะ ครูเอา จากลบสามสิบห้าอยู่นะครับครูเอาเอาเจ็ดเฉยๆก็แล้วกันนะครับเอาเจ็ดเฉยๆหารทั้งสองข้างนะครับตัวนี้ จริงๆนักเรียนควรจะตัดทอนในใจได้แล้วนะครับอันนี้นี่ ก็ตัดทอนด้านนี้เหลือเป็นลบห้าด้านนี้ก็เหลือเป็น x ลบยี่สิบสามด้านนี้นะครับเขียน เดี๋ยวคนอ่านไม่ออก ด้านนี้ก็จะได้กลายเป็นลบห้า ยี่สิบสามมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นบวกยี่สิบสามนะครับเท่ากับ x เดียวนะครับดังนั้น x เดียวนะครับ x เดียวก็เท่าไหร่สิบแปดนะครับตอบสิบแปดนั่นเอง นี่นะ ต่อไป เอ๊ะมันคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลย คล้ายๆกันเลยนะครับ อันนี้จะว่าคล้ายก็คู คูณไขว้มาเลยนะครับคูคูณไขว้มาคูณไขว้มาเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า อีกฝั่งด้านซ้ายเป็นลบสี่สิบเก้าอยู่นะอยู่ที่เดิมนะลบสี่สิบเก้าครูคูณไขว้มาก็ได้เป็นสามส่วนเจ็ดแบบนี้ด้านฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็น x ลบสิบสามนี่คือคูณคูณไขว้ธรรมดานะแล้วก็เจ็ดตัดทอนกับสี่สิบเก้าเนี่ยเจ็ดตัดก็จะเหลือเป็นลบเจ็ดนะครับลบเจ็ดคูณสามก็ได้เป็น ลบยี่สิบเอ็ดด้านนี้เป็น x ลบสิบสามอยู่เอา ลบสิบสามมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นบวกสิบสามนะครับด้านนี้ก็เท่ากับ x ดังนั้น x เดียวของเรานะครับ ก็ได้เป็น เท่าไหร่ ลบแปดนั่นเองนะครับ ตอบลบแปดเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหยุดดูนะส่วนกรณีแบบนี้นักเรียนกรณีแบบนี้ก็จริงๆก็คูณไขว้แต่ว่านักเรียนระวังก่อนคูณไขว้นักเรียนต้องใส่วงเล็บไม่งั้นมันจะพลาดนะครับ นะพลาดพลาดที่ไม่ใส่วงเล็บนะครับอ่ะข้อนี้คูณไขว้มาก็เอาแปดคูณไขว้มาแต่ว่าต้องใส่วงเล็บที่ตัวเศษมาเนี่ยไม่งั้นจะผิดตรงนี้นะด้านนี้ก็ห้าคูณไปแต่ว่าใส่วงเล็บตัวนี้ถ้าไม่ใส่ผิดแน่ๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะครับอ่ะใส่แล้วก็คูณแจกแจงเข้าไปนะครับก็ได้เป็น แปด เอ็กซ์ ลบสิบหกอันนี้ก็กลายเป็น ห้า เอ็กซ์ บวกยี่สิบแบบนี้ครูก็เอา ห้า เอ็กซ์ มาลบฝั่งนี้อ่ะ แปด เอ็กซ์ อยู่ที่เดิมเอามาฝั่งนี้ลบ ห้า เอ็กซ์ ฝั่งนี้มียี่สิบอยู่แล้วมาฝั่งนี้กลายเป็นบวกสิบหก นะครับ ฝั่งนี้เหลือเป็น สาม เอ็กซ์ ด้านนี้ก็เหลือเป็น สามสิบหกก็เอาสามหารทั้งสองข้างเลยหารในใจแล้วนะสามหารทั้งสองฝั่งฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเหลือ x ฝั่งขวาสามหารก็ได้เป็นสิบสองนั่นเองครับตอบแค่นี้เลยครับต่อไปข้อที่ ห้านะครับข้อที่ห้า ครูไม่ต้องการให้เวลามันยาวนะนักเรียนครูไม่ได้หยุดรอนะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปพวกเราหยุดดูได้นะครับนะจะให้มันเร็วนิดนึงนะครับอ่ะอันนี้ก็คูณไขว้อย่าลืมว่าการคูณไขว้แบบนี้วิธีการมันไม่ได้ยากแต่นักเรียนจะเผลอไม่ใส่วงเล็บแค่นั้นเอง นะนักเรียนต้องใส่วงเล็บนะครับห้าคูณไขว้มาฝั่งนี้ก็เป็น สอง เอ็กซ์ บวกห้าแบบนี้นะด้านนี้ก็เอาหกคูณไขว้มาแต่ว่าใส่วงเล็บนะครับ ใส่วงเล็บเสร็จแล้วคูณแจกแจงเข้าไปอันนี้ก็ได้เป็น สิบ เอ็กซ์ บวกยี่สิบห้าเอาห้าคูณแจกแจงเข้าไปอันนี้ก็เอาหกคูณแจกแจงเข้าไป สิบแปด เอ็กซ์ ลบสิบสองเสร็จแล้วครูเอา อะไรล่ะ เอาตัวแปรมาหาตัวแปรเอาลองดูนะครูเจตนาให้มันติดลบบ้างนะครับ สิบ เอ็กซ์ อยู่ที่เดิมครูย้ายสิบแปดข้ามฟากมาเป็นลบสิบแปดแบบนี้ ด้านนี้ลบสิบสองอยู่ที่เดิมอันนี้มาก็เป็นลบยี่สิบห้านี่จงใจให้เป็นแบบนี้นะ คือมันจะติดลบตัวแปรติดลบก็ได้ไงครับเป็นสมการไม่ไม่ต้องระวังขนาดนั้นนะครับอ่ะก็จะเหลือเป็นลบ แปด เอ็กซ์ ด้านนี้ก็เหลือเป็นลบเท่าไหร่ สามสิบเจ็ดใช่ไหม สามสิบเจ็ดเป็นลบนะเป็นลบนะระวังด้วยนะครับ คราวนี้ครูเอาลบแปดหารทั้งสองข้างนะครับ นะครับมันก็คือลบสามสิบเจ็ดหารด้วยลบแปดนักเรียนก็ตอบได้แค่ แค่เครื่องหมายลบหารกันกลายเป็นบวกแค่นั้นเองตัวเลขก็ยังเป็นสามสิบเจ็ดส่วนแปดอยู่ตอบแค่นี้นะครับตอบแค่นี้ ดูภาพรวมของข้อนะครับ อ่าไปต่อเลยนะครับ จริงๆอยากได้สักประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีนี่ก็พอได้อยู่มั้งมหนึ่งอ่ะแต่ว่าแต่ว่าครูไม่ได้หยุดรอพวกเราคิดนะพวกเราก็ต้องไปหยุด มันเป็นมันเป็นคลิปนี่พวกเราหยุดดูได้นะครับอ่ะไปต่อข้อที่ ข้อนี้ทำได้สองแบบจะเอาคอรนอคูณตลอดก็ได้แต่ข้อนี้ครูเห็นอย่างนี้ครูเห็นส่วนสองอันนี้มันเท่ากันครูย้ายมาบวกกันเลยอ่ะด้านนี้เป็นลบสองส่วนสามอยู่ยังไม่ทำอะไรนะครับ ก็เป็น หก เอ็กซ์ บวกสามนะครับจริงๆนะมันทำได้หลายวิธีนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูอยากให้นักเรียนเห็นอันนี้ ฝึกวิธีที่มันมันดูเหมือนจะยากแต่ว่านักเรียนฝึกมันนะมันจะเร็วขึ้นนี่ตัวนี้มันมีตัวร่วมเป็นสามอยู่อ่าดูนะถ้าครูดึงตัวร่วมเป็นสามออกมาเขียนคนละสีให้ดูเลยนะครับเหมือนเด็ก ประถมเลยนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะเหลือเป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งอันเนี้ยถ้าดึงออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับฝั่งด้านนี้ก็กลายเป็นเจ็ดส่วนสองนะครับ ก็บวกกับห้าส่วนสองไอ้ดึงออกมาแบบนี้เพื่ออะไรนักเรียนเพื่อเอา ไอ้ เนี่ยที่ดึงออกมาตัดกับตัวนี้เลยตัวเลขมันก็จะน้อยถ้าตัดทอนไปแล้วตัวเลขมันจะน้อยลงก็จะเหลือแค่ลบ สองคูณอยู่กับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งด้านนี้บวกกันนะฮะเอาไปบวกกันในใจส่วนเท่ากันนะนี่มันก็คือเจ็ดบวกห้าส่วนสองกลายเป็นสิบสองส่วนสองนี่กระดาษทดครูนะเหลือเป็นหกนะครับเหลือเป็นหก เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ คูณแจกแจงเข้าไปหรือถ้านักเรียนอยากให้ตัวเลขมันน้อยลงก็ไม่ต้องคูณแจกแจง ก็เอาลบสองหารตลอดนะครับหารฝั่งด้านนี้ในใจก็เหลือเป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งด้านนี้ก็เป็นหกหารด้วยลบสองมันจะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับลบสามบวกหารลบได้ลบนะครับอ่าด้านนี้ก็นำหนึ่งมาฝั่งนี้กลายเป็นในใจนะเป็นลบสี่ดังนั้น x เดียวก็จะเป็นลบสี่หารด้วยสองซึ่งจะมีค่าเป็นลบสองนั่นเองนะครับอันนี้ภาพรวมของข้อนะครับนะต่อไปข้อที่แปดมีกี่ข้อนะ สิบห้าข้อพอดีแล้วมั้ง ผู้กะเวลาไงไม่อยากให้มันเลยไปไกลมากนะครับ ต่อไปข้อแปดนะ ข้อแปดนะครับเดี๋ยวครูทยอยทำให้เรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ อ่ะข้อแปดนะครับ เอาคูณแจกแจงเข้าไปแบบนี้นะครับเป็น สามคูณ x สามคูณลบสองก็ได้เป็นลบหกลบห้าคูณ x ก็ได้ลบ ห้า เอ็กซ์ ลบห้าคูณลบสามก็ได้เป็นบวกสิบห้าฝั่งด้านนี้ก็เท่ากับหนึ่งอยู่เหมือนเดิมเอาสามกับลบ ห้า เอ็กซ์ รวมกันได้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ ด้านนี้เป็นไงครับ เหลือบวกเก้านะครับเท่ากับหนึ่งแบบนี้ถ้าครูย้ายเก้าไปฝั่งโน้นมันจะได้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับลบแปดในใจนะในใจได้ใช่ไหมหนึ่งย้ายเก้ามาลบอ่ะเหลือลบแปดในใจได้นะเสร็จแล้วก็ x เดียวก็เกิดจากลบแปดหารด้วยลบสองดังนั้น x ก็เลยมีค่าเป็นสี่นะครับนะง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปข้อที่เก้านะครับก็ ครูเน้นให้คูณแจกแจงให้คล่องก่อนนะครับให้คล่องก่อนนะ อ่ะอันนี้คูณแจกแจงเข้าไปนะครับ เอาอันแรกเอาสามคูณแจกแจงเข้าไปก็ได้เป็น สิบห้า เอ็กซ์ สามคูณลบสองก็ได้เป็นลบหกเอาลบสองคูณ สี่ เอ็กซ์ ก็ได้เป็นลบ แปด เอ็กซ์ ลบสองคูณลบสามก็ได้เป็นบวกหกด้านนี้เท่ากับเจ็ดอยู่นะครับ สองตัวนี้รวมกันหมดไปเลยนะครับก็จะเหลือแค่สิบห้าลบ แปด เอ็กซ์ ก็จะเป็นเหลือ เจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับเจ็ดข้อนี้กลายเป็นง่ายเลย x เดียวก็เลยเท่ากับเจ็ดส่วนเจ็ดนั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งนั่นเองนะครับไม่ง่ายข้อนี้นะครับ ไปต่อเลยนะครับ เวลากำลังพอดี ต่อไปข้อที่สิบนะ ข้อที่สิบนะครับข้อที่สิบข้อที่สิบ อันนี้ครูทำตัวหนังสือตัวใหญ่ๆให้เลยนะครับนะก็ในหนึ่งหน้าก็ได้ได้ไม่กี่ข้อเพราะทำตัวใหญ่ๆจะได้ดูไม่ไม่วุ่นวายนักนะครับ อ่ะข้อนี้นักบางคนก็กลับย้ายข้างไปก่อนก็ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับอ่ะครูครูใช้วิธีอย่างนี้นะลองดูนะ เอ่อครูเอา เอาก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ย ไปฝั่งโน้นเลยมันจะได้ฝั่งด้านนี้จะเหลือเป็นแค่หก เท่ากับก้อนนี้ทั้งก้อนยังครูยังเอาวงเล็บไว้อยู่นะครับให้เห็นว่ามันมาทั้งก้อนแค่เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามมันจะเป็นอันนี้นะครับอันนี้ครูกระจายเครื่องหมายลบเข้ามาข้างในนะครับได้เป็นลบ สาม เอ็กซ์ บวกสี่เปิดวงเล็บเล็กออกแล้วข้างในนะ นี่อันนี้ก็มีลบหนึ่งอยู่แบบนี้ก็มีวงเล็บปีกกาอยู่แค่ย้ายข้างมานะฝั่งด้านขวาก็ในวงเล็บก็ลบกัน สอง เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ เหลือลบ x แล้วก็มีสี่ลบหนึ่งก็เหลือเป็นบวกสามเท่ากับหกอยู่ด้านนี้ก็เลยได้เป็นอ่า ครู สลับกันไปสลับกันมาบ้างนะวิธีครูเอา x มาฝั่งนี้นะครับด้านนี้ก็เป็นสามลบกับหกแบบนี้ดังนั้น x เดียวก็เลยได้เป็นลบสามแบบนี้นะครับนะลองทำดูหลากหลายวิธีบางคนเนี่ยข้อนี้ใครที่กระจายเข้าไปข้างในเนี่ยไม่ได้ผิดวิธีนะนักเรียนกระจายฝั่งนี้ก่อนเนี่ย แต่มันจะช้ากว่ากันนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ผิดหลักการอะไรเลยทำได้นะครับทำได้นะ อ่าต่อไปข้อสิบเอ็ดนะครับข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดอันนี้จะดูเยอะหน่อยนักเรียนต้องคงต้องแจกแจงเข้าไปนะครับด้านซ้ายครูก็แจกแจงเข้าไปตั้งแต่ตัวไหนล่ะเอาสี่คูณสามนี่ได้เป็นสิบสอง สี่คูณ x ก็ได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ลบสามคูณ สอง เอ็กซ์ นะครับลบสามคูณ สอง เอ็กซ์ นะก็ได้เป็นลบ หก เอ็กซ์ ลบสามคูณลบห้าก็กลายเป็นสิบห้านะครับ ก็ หกด้านนี้นะ x ลบสองคูณเข้าไปเป็นลบหกแล้วก็บวก สอง เอ็กซ์ นะครับอันนี้เสร็จแล้วก็จัดการจัดการฝั่งใครฝั่งมันก่อนก็ได้นะครับตัวนี้ที่เห็นนะนักเรียนเห็นตัวไหนก็จัดการไปก่อนเห็นไหมหกกับลบหกรวมกันเนี่ยก็หายไปนะครับอันไหนเห็นแบบนี้นะครับส่วนด้านซ้ายนะครับสี่ลบ หก เอ็กซ์ นะครับ สี่ เอ็กซ์ ลบ หก เอ็กซ์ ก็เหลือเป็นลบ สอง เอ็กซ์ สิบสองบวกกับสิบห้าก็กลายเป็นบวกยี่สิบเจ็ดเอาไว้ก่อนนะด้านนี้ลบ x บวกกับ สอง เอ็กซ์ ก็เหลือ หนึ่ง เอ็กซ์ ดังนั้นไอ้ลบ สอง เอ็กซ์ อยู่ฝั่งด้านซ้ายครูย้ายมาฝั่งขวากลายเป็น สาม เอ็กซ์ ในใจนะด้านนี้ก็เหลือเป็นยี่สิบเจ็ดดังนั้น x เดียวก็เอาสามหารทั้งสองข้างก็กลายเป็นเก้านะครับ โอเคนะต่อไปนะ ต่อไปโจทย์ก็จะ ระวังตรงแบบนี้ระวังเครื่องหมายนิดนึงอ่ะข้อนี้ครูจะทำแบบทำเอาคอรนอคูณคอรนอคือสิบสองนะข้อนี้ คอรนอของตัวส่วน คงจำได้นะ คือสิบสองก็เอาสิบสองคูณตลอดจริงๆนักเรียนไม่ต้องระวังมากตรงคอรนอเนี่ยจริงๆนักเรียนเอาตัวเลขตัวไหนก็ได้คูณตลอดมันไม่จำเป็นต้องเป็นคอรนอบางคนบอกเฮ้ยมันไม่ใช่คอรนอมันเป็นตัวเลขที่เยอะกว่ามันไม่ได้ผิดสำหรับเรื่องนี้นะครับไม่ได้ผิดนะเอาตัวเลขที่ที่เยอะๆครูอยากเอาหนึ่งร้อยคูณตลอดก็ได้แต่ว่าจะคูณเพื่ออะไรล่ะอะไรประมาณนี้นะครับมันทำได้สามารถทำได้นะครับนะโอเคนะครูเอาสิบสองคูณอันนี้เขียนคูณให้เห็นก่อนนะอย่าลืมใส่วงเล็บนะครับนักเรียนเอาสิบสองคูณนะครับตัวนี้อย่าลืมใส่วงเล็บอันนี้มันจะผิดตรงนี้นะครับที่ลืมใส่วงเล็บนี่ ตัวนี้นะครับลบก็เขียนไปก่อนอยู่แล้วนะครับสิบสองก็คูณตัวนี้ก็เป็น สาม เอ็กซ์ ลบสองนะครับหารด้วยสี่ ด้านนี้ก็เอาสิบสองคูณใส่วงเล็บนะครับก็เป็น ห้า เอ็กซ์ ลบสี่นะครับส่วนด้วยหก พอไหมพอเนาะ ครูดูจอไม่ถนัดเลย อันนี้ก็ใส่วงเล็บถ้าไม่ใส่วงเล็บครูว่าไม่น่าผิดหรอกนะครับตัวเลขก็ไม่ได้ไม่ได้ยากด้วยอาคราวนี้ครูเขียนตัดทอนเห็นก่อนเอาสามตัดกับสิบสองอันนี้มันจะเหลือสี่นะครับ เอาสี่ตัดกับสิบสองนี่เหลือสามเครื่องหมายด้วยนะครับ หกตัดกับสิบสองก็เหลือสอง สิบสองตัดสิบสองเหลือหนึ่งนะครับนี่แบบนี้นะครับอ่ะครูเขียนให้เห็นก่อนนะครับด้านนี้เหลือเป็นสี่คูณด้วย สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งเห็นไหมเหลือลบสามเครื่องหมายด้วยนะครับนักเรียนอย่าลืมเครื่องหมาย อันนี้นะครับก็เท่ากับนะครับด้านนี้ก็เหลือเป็น สองคูณด้วย ห้า เอ็กซ์ ลบสี่ ลบหนึ่งนะครับคูณด้วย เจ็ด เอ็กซ์ บวกหก นะต่อไปก็เป็น แปด เอ็กซ์ ลบสี่ ลบ เก้า เอ็กซ์ บวกหก สิบ เอ็กซ์ ลบแปด ลบคุณแจกแจงเข้าไปนะครับระวังเครื่องหมายมันจะมีโอกาสพลาดนะครับนักเรียนมีโอกาสพลาดฝั่งนี้ แปด เอ็กซ์ ลบ เก้า เอ็กซ์ ครูได้ลบ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับอ่าลบสี่บวกกับหกก็เป็นเหลือบวกสองด้านนี้ สิบ เอ็กซ์ ลบ เจ็ด เอ็กซ์ เหลือเป็น สาม เอ็กซ์ ลบแปดกับลบหกลบหกรวมกันนะเป็นลบสิบสี่นะครับดังนั้นครูเอามาฝั่งนี้นะ สอง สิบสี่มาอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นบวกนะครับลบ x ไปฝั่งด้านขวาก็เป็น สาม เอ็กซ์ บวก x เขียนให้ดูก่อนก็จะกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับเท่ากับสิบหกดังนั้น x เดียวนะครับ x เดียว ก็เอาอุ้ยสิบหกครูเขียนผิดนะเนี่ย สิบหกนะครับสี่หารทั้งสองข้างนั่นเองก็กลายเป็น สี่นั่นเอง x เป็นสี่นั่นเองนะครับง่ายๆนะ ใกล้น่าจะมีแค่สิบห้าข้อแหละมั้งพอดีเวลาพอดีเลยนะครับอ่ะโอเคนะแต่มันยากนะข้อต่อไป ยากนะนักเรียน อ่ะข้อสิบ อันนี้นะ โอเคนะข้อสิบสี่เลยนะครับ ข้อสิบสี่นะยากหน่อยก็วิธีการนักเรียนดูวงเล็บนะวงเล็บปีกกานะปีกกาใหญ่คืออันนี้นะครับปีกกาใหญ่ สิบนี่ครูก็เลยจะคูณไขว้ไปเลยนะครับคูณไขว้ไปเพื่อให้ลดตัวเลขลงครูยังจะเหลือเป็น เป็น วงเล็บปีกกาไว้ให้เห็นนะครับให้เห็นเทียบนะครับมันคือหนึ่งส่วนเก้านะวงเล็บปีกกาข้างในมีหนึ่งส่วนห้าอยู่เขียนให้เป็นระเบียบนะอย่าให้พลาดนะครับ ข้างในนี้ก็เป็น x บวกสองส่วนด้วยสามแล้วก็บวกแปดอยู่ในวงเล็บเล็กนะแล้วก็บวกสิบหกแล้วก็วงเล็บเหลี่ยมวงเล็บกามปู แล้วก็บวกด้วยแปดแล้วก็มีวงเล็บปีกกาอยู่แต่สิบเอามาคูณฝั่งนี้กับหนึ่งก็กลายเป็นสิบแบบนี้นะครับใช้วิธีคูณไขว้เอานะครับเสร็จแล้วตัว ตัววงเล็บก้ามปูเนี่ยครู เดี๋ยวนะหนึ่งส่วนเก้ามันอยู่ข้างในใช่ไหมอันนี้ อันนี้ถ้าเอาวงเล็บออกนะครับถ้าเอาวงเล็บปีกกาออกแล้วครูก็จะย้าย ย้ายแปดมาลบอันนี้เลยเอาวงเล็บก้ามปูออกนะเอ้ยเอาวงเล็บปีกกาออกนะครับก็จะได้หนึ่งส่วนเก้า ข้างในก็จะเป็น หนึ่งส่วนห้ายังไม่ทำอะไรเลยนะครับ มันดูเยอะแต่มันไม่ได้ยากหรอกข้อนี้นะครับ แบบนี้ก็แปดย้ายมาลบฝั่งนี้เหลือสองนะครับสิบลบแปดเหลือสองนะเสร็จแล้วก็เอาเก้าคูณเก้าตัวนี้คูณไขว้ไปนะครับคูณไขว้ไปก็ เหลือแค่ตัวนี้นะครับครูเอาวงเล็บออกได้เลยนะ เอาวงเล็บเหลี่ยมออกได้เลยนะครับมันจะเหลือแค่หนึ่งส่วนห้าคูณกับ x บวกสองบางคนเอาคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บอันนั้นน่ะมันจะช้ากว่าสำหรับข้อนี้นะครับ อันนี้บวกสิบหกอยู่ดูวงเล็บให้ดีๆก็แล้วกันคูณมาก็ได้เป็นสิบแปดเสร็จแล้วก็สิบหกก็ย้ายไปลบฝั่งนู้นนะครับเนี่ยสิบหกย้ายมาลบฝั่งนู้นครูก็จะเหลือเป็นหนึ่งส่วนห้า คูณกับ x บวกสองหารด้วยสามบวกแปดอยู่ในวงเล็บนะแปดดูดีๆนะครับอยู่ในวงเล็บด้านนี้สิบหกไปลบออกก็จะเหลือสองเห็นไหมเสร็จแล้วก็ ทำยังไงล่ะก็เอา ห้าคูณไขว้ไปอีกทีหนึ่งนะครับดูวงเล็บดีๆมันก็จะเหลือเป็น x บวกสองส่วนด้วยสามนะครับ แล้วก็บวกด้วยแปดนะครับอันนี้ได้เป็นสิบก็เอาแปดเออเหลือสองทุกครั้งเลยเหมือนจงใจเลยนะครับเหลือเป็น x บวกสองส่วนด้วยสามลบออกก็จะเหลือสอง นะครับอ่ะเดี๋ยวครูไปต่อนะครับนิดนึงนะครูครูขยับนิดนึงนะครับเรียนมัน จะได้ใช้พื้นที่ด้านขวาได้นะครับ อ่ะ เขียน เสร็จแล้วก็เอาสามคูณไขว้ไปนะครับก็จะได้เป็น x บวกสองเท่ากับหกนั่นเองนะครับ x เดียวก็เลยเท่ากับสี่นั่นเองนะครับ โอเคนะดูดีๆหน่อยนะมีโอกาสพลาดนะนักเรียน มีโอกาสพลาดนะถ้าใครสมาธิไม่ดีนะครับอ่าโอเคนะต่อเลยนะครูอยากอยากให้เวลาพอดีนะครับ อืมจะไม่พอดีซะแล้วจะเลยไม่เป็นไรเลยเลยนิดหน่อยได้ ข้อสิบห้านะครับค่อยไปหยุดดูเอานะครับนะค่อยไปหยุดดูเอาในวิดีโอนะครับ อ่าข้อสิบห้าข้อนี้ครูจะเอาคอรนอคูณตลอด นะครับคอรนอคือสิบสองนะครูเอาสิบสองคูณอันแรกนะครับเขียนคูณให้เห็นเลยนะ นี่ อันนี้ข้อนี้น่าจะง่ายกว่าข้อสิบ สิบสามนะครับ ก็ลบนะสิบสองคูณนะครับ สองส่วนสามข้างในก็เป็น x บวกสองนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสิบสองคูณกับหนึ่งส่วนสี่ เป็น x ลบสาม สุดท้ายก็เป็นสิบสองด้านขวานะคูณสี่แล้วก็ ตัวไหนตัดทอนได้บ้างก็ตัดทอนไปสองตัดกับสิบสองก็เหลือเป็นหก สามตัดกับสิบสองก็เหลือเป็นสี่มีเครื่องหมายด้วยนะระวังด้วยนะครับ เหลือสามนะครับอ่ะโอเคคราวนี้ก็คูณแจกแจงเข้ามาธรรมดานะครับคูณแจกแจงเข้ามานะครับก็เอาครูเขียนให้ดูก่อนนะครับไม่รีบไม่รีบ อ่ะหก สาม สิบแปดคูณด้วย x ลบหนึ่งนี่คือเหลือจากการตัดทอนแล้วนะครับลบสี่คูณสองก็เป็นลบแปด คูณด้วย x บวกสองต่อไปก็เหลือบวกสามคูณด้วย x ลบ สามด้านขวาก็สี่สิบแปดแบบนี้นะครับก็กระจายตัวเลขเข้าไปทีนี้กระจายตัวเลขเข้าไป กระจายตัวเลขเข้าไปก็จะได้เป็น สิบแปด x ลบสิบแปดเอาลบแปดคูณเข้าไป ลบสิบหกเอาสามคูณเข้าไป ได้ลบเก้าเท่ากับสี่สิบแปดเอาตัวแปรรวมกันสิ ตัวนี้กับตัวนี้รวมกันได้ สิบ x ในใจรวมกับสามก็เป็น สิบสาม x นี่ตัวแปรนะจัดการหมดแล้วนะจัดการหมดแล้ว ตัวเลขเอามาฝั่งนี้เลยเกิดอะไรขึ้นตัวเลขก็เป็นสี่สิบแปดใช่ไหมเอาสิบแปดมาฝั่งนี้ก็เป็นบวกเอาสิบหกมาฝั่งนี้ก็เป็นบวกเก้าก็เอามาบวกฝั่งฝั่งนี้เอาครูไปทดเลขมาก็แล้วกันนะครับสี่สิบแปดบวกสิบแปดบวกสิบหกบวกเก้าบวกกันรวดเดียวเลยนะครับแปด สอง สิบหก บวกกับหกเป็นยี่สิบสอง เป็นสามสิบเอ็ด ลดสามเป็นหกเป็นเก้าสิบเอ็ดนะครับก็จะได้เป็น สิบสาม x เท่ากับเก้าสิบเอ็ดนะครับ โอเคไหมดังนั้น x เดียวก็เลยเท่ากับเก้าสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบสามตัดทอนแล้วได้ x เป็นเดี๋ยวครูลบก่อน ลบกระดาษทดก่อนนักเรียนต้องหาที่ทดนะครับนะ หารได้ลงตัวพอดีสิบสาม เจ็ดนะครับ นะ โอเคพอดีเลยเวลาพอดีเลยได้ยี่สิบเอ็ดนาทีครูพยายามพยายามให้อยู่แค่ประมาณอย่างนี้นะครับสิบหกนาทีถึงยี่สิบ สี่นาทีประมาณอย่างนี้นะครับก็ ครูจะทยอยทำให้เดี๋ยวคลิปที่สองกำลังจะตามมาแล้วก็แล้วจะขึ้นโจทย์ปัญหาด้วยคลิปที่สองนะที่มันจะยากจะยากอยู่ที่โจทย์ปัญหานะก็ ฝาก ติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้แล้วก็ ครูลงคลิปเมื่อไหร่พวกเราก็จะได้ได้รู้นะครับแต่เวลามันไม่แน่นอนนะครับก็แล้วแต่เวลาว่างที่มีอยู่ สำหรับ อี พี ที่หนึ่งก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวรอ อี พี ที่สองต่อไปนะครับสวัสดีครับ